ก็คือทดสอบมาแล้วว่าได้ผลจริงๆ 4 step ง่ายๆเท่านั้นเอง
ชอบมากๆแนะนำมากตัวนี้ต้องไปตามต้องไปติดบ้าน มีความกระจ่างใสแล้วก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นและสุขภาพภายในเราก็ดีด้วยการออกกำลังกายก็มีส่วนช่วยให้ผิวของเราดูดีขึ้นเหมือนกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องของ Zermile Channel นั่นเองนะคะ เคล็ดลับที่มายจะมาแชร์ในวันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับที่เราได้แบบว่าได้ทดสอบมาแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก skincare หรืออะไรก็ตามวิธีดูแลตัวเองต่างๆ ก็คือทดสอบมาแล้วว่าได้ผลจริงๆ จากประสบการณ์ตรง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ no sponsor นะจ๊ะก่อนหน้านี้ต้องบอกกันว่าผิวมายไม่ใช่แบบนี้นะ ก็คือแบบคล้ำเสียกว่านี้เยอะมากๆเลย เพราะว่าแต่ก่อนนะเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเป็นคือตอนเด็กๆเราไม่มีใครดูแลตัวเองอยู่แล้วแหละใช่ไหมมันก็จะเน้นแบบว่าสายถึกเน้นลุยเน้นเล่นนะซึ่งผิวมันคล้ำเสียแน่นอน นี่เพิ่งจะมาดูแลตัวเองในช่วงประมาณม.ต้น ถือว่าเร็วนะม.ต้นนี่ถือว่าเร็วมาก ก็คือม.ต้นก็คือเริ่มมีทาโลชั่นแหละเริ่มบำรุงผิวนู่นนี่นั่น ผิวมันก็เลยแบบเริ่มดีขึ้น ก็เลยจะมาแชร์พวก skincare แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองต่างๆนะคะ ว่าทำยังไงให้ผิวของเรานั้นสวยแล้วก็สุขภาพดี ผิวที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผิวขาวแบบขาวแบบกำแพงวัดนะทุกคน คือผิวที่ดีคือผิวที่สวย ผิวเนียน ผิวสุขภาพดี อันนี้คือผิวที่ดีนั่นเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพียงแค่ 4 step ง่ายๆเท่านั้นเอง step แรกก็คือขอเริ่มกันที่ skincare นั่นเองค่ะทุกคน จะเริ่มกันที่ผิวหน้าก่อน ผิวหน้าที่มายใช้หลักๆเลยนะ ก็จะเป็นของ Eucerin นั่นเอง เป็น 3 ตัวนี้ที่ใช้แบบว่าบำรุงบ่อยๆทุกวันก็คือจะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าเอ้ยมันหน้ามันเริ่มเป็นสิวหรือเริ่มมีรอยแดงรอยดำอะไรต่างๆ ก็จะใช้เป็นตัวนี้แทน ส่วนใหญ่ตัวนี้จะได้ใช้เฉพาะตอนพวกแบบก่อนเป็นประจำเดือนนะเพราะว่าก่อนที่ประจำเดือนจะมาสิวจะขึ้นเห่อะมากรอยนู่นรอยนี่ไม่รู้มาจากไหนก็คือจะใช้เป็นตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก ตัวนี้จะทาบำรุงเฉพาะจุดก็ได้นะ หรือว่าจะทาทั่วหน้าก็ได้ ใช้คู่กันเช้าและเย็นเหมาะมากๆสำหรับใครที่แบบว่ามีพวกริ้วรอยรอยดำรอยแดงรอยสิวต่างๆ ตัวนี้ช่วยได้แถมยังช่วยแบบคุมความมัน แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันอีกด้วยตัวนี้ก็คือก็จะใช้เฉพาะช่วงที่แบบว่าหน้าเราพังจริงๆนะสิวขึ้นรอยขึ้นเอยอะไรเอยมาต่อมาตัวนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้คือ Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream นั่นเอง บอกเลยว่ามายชอบตัวนี้มาก ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันแบบมันนุ่มแล้วมันก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นน่ะ จริงๆตัวนี้เขาส่งมาให้มารีวิวแต่ว่าก็คือก็ชอบก็คือใช้ต่อมาเรื่อยๆ น่าจะเป็นขวดที่3ที่4แหละ คือชอบมากจริงๆ ก็เลยซื้อซ้ำเนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้ นี่ไม่รู้คิดไปเองไหม รู้สึกว่าเนื้อครีมเขาแบบหอมอ่อนๆ หอมนุ่มๆอ่อนๆ ชอบ อันนี้ชอบมาก จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วรู้สึกว่าผิวเราเนียนมากขึ้น ตัวนี้มายจะใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ถ้าก่อนนอนรู้สึกว่าตื่นมาผิวมันมีความแบบมีความนุ่มเด้งแล้วก็กระจ่างใส แล้วรู้สึกว่าผิวไม่แห้งกร้านด้วย เพราะว่ามายเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะได้เลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็เป็นสูตรที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่ผสมพวกสารพวกอะไรที่ทำให้เกิดการระคายเคืองเลย ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน ตัวนี้แนะนำเลยชอบมากๆ แนะนำมากตัวนี้ต้องไปตามต้องไปติดบ้าน ดี ผิวหน้าก็คือจะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีกันแดดอีก แต่ว่ากันแดดอะมายังหาตัวที่แบบว่ายังชอบไม่ได้ยังแบบไม่มีตัวไหนที่มันคลิกจริงๆ ก็เลยยังไม่ได้เอามารีวิวนะคะ ก็เดี๋ยวขอข้ามไปทาง body เลยละกัน ตัว body ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เยอะไปไหม คนปกติเขาใช้ประมาณนี้ไหมแต่คือชอบก็เลยหยิบมาทั้งหมดเลย มาขอเริ่มกันที่ตัวโลชั่นก่อนละกัน ตัวโลชั่นจะมีเป็น 2 ตัวนี้ เป็น Nivea Extra White นะคะ C&E วิตามินโลชั่น ตัวนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตานะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างฮิตในช่วงหนึ่งเลยนะ แล้วนี่ก็คือใช้มานานมาก ขวดใหญ่คุ้มใช้คุ้มมาก น้องจะราคา100กว่าบาทเองมั้ง ตัวนี้เขาจะช่วยบำรุงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรา glow แล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เขาจะมีวิตามินซีถึง 4 ชนิดเลย คือพวกวิตามินซีสำคัญกับผิวมากๆเลยนะบอกเลย ที่สำคัญกลิ่นหอม เนื้อครีมซึมเกลี่ยง่าย กลิ่นหอมแบบส้มอ่อนๆอะไรประมาณนี้ ให้ความชุ่มชื่นดีมาก แล้วก็ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นในหนึ่งระดับ ใช้บ่อยเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการเลย แล้วก็ตัวซิต้านะคะนี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่ก็เพิ่งลองเหมือนกัน แต่ลองไปสักพักรู้สึกว่าชอบ ตัวนี้ให้ความกระจ่างใสแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นดีมาก แต่ที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าไม่รู้คิดไปเองไหม พอใช้ซิต้าแล้วรู้สึกว่าขนที่แขนมันขึ้นเร็วอะทุกคนรู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าขนมันขึ้นเร็วมากก็ มันให้ความชุ่มชื้นไปปะวะอะไรประมาณนี้ แต่ดีตัวนี้รู้สึกว่าผิวใสขึ้น แล้วก็น้องใหม่ที่เพิ่งลองแต่เลิศมากคุณสมบัติดีเวอร์ ตัวนี้เป็นของดร.พงษ์นะคะทุกคน น้องเป็น body serum นั่นเองนะคะ ลองมา1 เดือนแล้วชอบมาก เป็นเซรั่มที่ซึมเข้าสู่ผิวดีมาก เนี่ยมันจะเป็นแบบเซรั่มอย่างนี้เลยอะก็คือทาไปเลย ซึมเร็วมาก มันกลิ่นอธิบายไม่ถูก ไม่ได้หอม แต่ก็ไม่ได้เหม็น ไม่ได้แย่ โอเค กลิ่นโอเค ตัวนี้มันเลิศอย่างหนึ่งคือทำให้ผิวขาวแบบขาวไปแบบระดับ2ระดับเลยอะผิวใสมาก อันนี้สำหรับผิวกายนะทุกคนอย่าใช้ผิดเด้อ ตัวนี้เขาจะช่วยแก้ปัญหาพวกความหมองคล้ำบนร่างกาย รอยสิว รอยดำ รอยแดงต่างๆ ช่วยได้ จริงๆตัวนี้โดนป้ายยามาจากเพจ Facebook เขารีวิวว่ามันใช้แล้วขาวใช่ไหมก็เลยตั้งใจว่าแบบจะซื้อมาทารักแร้อะไรประมาณนี้ แต่พอทาไปรู้สึกว่าเฮ้ย แก่รักแร้มันใบขึ้นตัวมันก็ต้องใบแบบว่าอะไรประมาณนี้ก็เลยอะทาตัวไปด้วยสรุปอะผิวใสขึ้นจากตัวนี้ ก็เลย แนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะ ดีมากๆ แล้วก็ฉันจะซื้ออีกแน่นอน ยังไงก็จะซื้ออีกตัวนี้ดีมาก ต้องตามเอาใจไปเลยค่ะดร.พงษ์เดี๋ยวจะอุดหนุนแน่นอนนะคะ ปิดท้ายกันด้วยกันแดดสูตรน้ำ ตัวนี้เป็นของ Mistine Snow Frozen นะคะ Whitening Sunscreen Body Lotion นั่นเอง SPF 50 PA บวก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 ไปเลย ตัวนี้ที่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาเป็นกันแดดสูตรน้ำที่ทาแล้วแบบว่ามันสบายผิว แล้วก็พอทาปุ๊บเขาจะปรับผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นในหนึ่งระดับเลย มันจะเป็นแบบเหมือนสูตรเย็นนะทุกคน พอทาแล้วมันจะสบายผิว มันจะเย็น มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ก็เลยชอบ พวกกันแดดหรืออะไรแนะนำให้ทาทุกๆ 2 ชั่วโมงนะ จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองก็เป็นกันแดดอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะคะเราจบพวกงาน skincare แล้วก็จะมีประมาณนี้เท่านี้ step ที่ 2 ต่อไปจะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องการทานแหละ คือเราบำรุงผิวภายนอกเราก็ต้องบำรุงภายในด้วย ซึ่งมันจะให้ผลดีกว่านั่นเอง ก็จะเป็นพวกการทานคอลลาเจนนั่นเอง คอลลาเจนก็จะเป็นของตัวนี้นั่นเองนะคะ กลูต้าแม็กซ์ ซึ่งรีวิวบ่อยมาก เพราะว่าทานจริงทานมาหลายปี
น้องจะช่วยให้ผิวของเรานั้นขาวกระจ่างใสออกแดดแล้วแบบออร่าแล้วก็ผิวไม่ไวต่อแดดเพราะนี่เป็นคนที่ผิวค่อนข้างแบบออกแดดแป๊บเดียวมันคล้ำแหละแต่พอมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราทนต่อแดดมากขึ้น
แต่เราแต่งหน้าติดทนเวลาที่เราไม่แต่งหน้ารู้สึกว่าผิวมันไม่โทรมด้วยนะ ตัวนี้มาจะชอบทานตอนตื่นนอนนั่นเองนะคะ คือมันจะเป็นช่วงที่ท้องของเรากำลังว่างนะ เราจะทานช่วงที่ท้องว่างเพื่อให้มันดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนให้สังเกตผิวไว้เลยประมาณ 7 วันเห็นผล ผิวมันจะแบบว่าเนียนขึ้นใสขึ้นออกแดดแล้วมันจะ bright มันจะไม่หมอง แนะนำลองสังเกตดูอันนี้ดีมากกินมานานมากๆ เรื่องการทานก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งตัวซึ่งสำหรับบางคนมันอาจจะ ยากนิดนึงนะสำหรับตัวนี้ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ น้ำมะเขือเทศไม่ว่าจะเป็นแบบ มะเขือเทศอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นมะเขือเทศแท้แต่ว่าวันนี้มาเลือกเป็นของดอยคำนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วแนะนำให้เป็นตัวโซเดียมต่ำนะจะดีกว่า
น้ำมะเขือเทศอย่างที่หลายๆคนได้รู้มาว่ามันดีแค่ไหนคุณสมบัติดียังไงแต่กินยากมาก
กินแล้วรู้สึกว่าผิวของเรามันมีความแบบอมชมพูอะเวลาออกแดดแล้วแบบเหงื่อออกหรือเวลาเหนื่อยแบบแก้มมันจะแดงอะทุกคนมันดูแบบเป็นผู้หญิงแบบ feel แบบ ผู้หญิงผิวแบบสุขภาพดีมีเลือดฝาดอะไรอย่างนี้ ดีมากแต่อาจจะยากนิดนึงแต่ก็ฝืนเพื่อความสวยเราต้องทนนะสาว หลายคนอาจจะรู้คุณสมบัติเขาอยู่แล้วก็จะไม่บรรยายอะไรมาก เอาเป็นว่าถ้าอยากผิวใสผิวขาว ผิวสุขภาพดี ตัวนี้ แนะนำดีมาก นี่กินแล้วเห็นผลประมาณเดือนหนึ่งอะเห็นผลหรือว่าเดือนหนึ่งนะหรือว่าตอนนั้นไม่ได้สังเกตไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันเห็นชัดจริงๆอะคือ1 เดือนพูดแล้วก็กินเลยละกันหิว เรื่องการทานมีหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำนั่นก็คือการดื่มน้ำเปล่านั่นเองนะคะทุกคนน้ำเปล่านี่เป็นอะไรที่แบบสำคัญต่อร่างกายมากๆ
คือต่อให้คุณแบบว่าไม่ต้องดูแลไม่ต้องทาครีมอะไรเยอะแยะกินน้ำไปเลยวันละ 2-3 ลิตร
คือผิวมีความสุขภาพดีขึ้นแน่นอน ถ้าใครแบบดื่มน้ำเก่งๆ นี่เป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมากแต่ก็พยายามนะ พยายามแบบดื่มให้มันได้แบบ ขวดใหญ่2 ขวด ขวดใหญ่1 ขวดอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเยอะมากๆแล้วสำหรับไมค์แต่การดื่มน้ำทำให้ผิวดูสุขภาพดีจริง แล้วก็ผิวใสขึ้นผิวดูแบบ ผิวมันดูอิ่มน้ำมาทุกคนผิวไม่โทรมอะไรประมาณนี้แล้วที่สำคัญมันจะช่วยแบบว่าระบบขับถ่ายทำให้เราผอมด้วยนะ ใครที่ออกกำลังกายหรือว่าใครที่คุมหุ่นอ่ะก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆเหมือนกันดีเหมือนกันต่อมา step ที่3 step ที่3ก็จะเป็นของเรื่องผิวอีกแล้วก็คือการขัดผิวนั่นเองค่ะทุกคนการขัดผิวของไมค์จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Sugar Plum ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้นะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ IG อ่ะซึ่งไมค์ก็โดนป้ายยามาทีแล้วก็ได้ลองใช้รู้สึกว่าดีมากตัวครีมเขาก็ดีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หยิบมาด้วยแต่เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้อันนี้ไมค์ก็ทดลองใช้3เดือนดีเหมือนกันมาต่อที่ตัวนี้ดีกว่าการขัดผิวนี่สำคัญมากๆค่ะทุกคนเพราะว่าร่างกายของเรามันเจอฝุ่นเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นมาเยอะแยะสารพัดนะคะการขัดผิวก็เหมือนเราแบบได้ขัดแบบพวกสิ่งสกปรกพวกเซลล์ผิวที่มันตายต่างๆให้แบบว่ามันออกไป
จะทำให้เราได้แบบผลัดเซลล์ผิวใหม่ผิวมันก็จะมีความ bright กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ผิวเนียนนุ่มอีกต่างหากการขัดผิวนี่บางทีก็อาจจะแบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้มันสามารถขัดได้ทุกวันเลยนะมันไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวอะน้องจะเป็นก้อนประมาณนี้ ตัวสครับจะเป็นแบบนี้ก้อนดำๆอย่างนี้น้องจะเป็นก้อนเป็นกลิ่นกาแฟทุกคนหอมมากชอบมากขัดแล้วมันแบบว่าไม่ระคายเคืองผิวขัดได้ทุกวันขัดตลอดใช้หลังอาบน้ำเสร็จอะแบบผิวกำลังหมาดๆอย่างเงี้ยอะขัดไปเลยก็มาทิ้งไว้5นาทีผิวปังมากผิวใสปกติอะขัดผิวเรารู้สึกว่ามันแบบผิวแห้งๆใช่ไหมแล้วก็ต้องมานั่งทามอยเจอไรเซอร์ทับอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้รู้สึกว่าขัดไปแล้วอะผิวมันไม่แห้งอะมันยังคงความชุ่มชื้นกับผิวอยู่แล้วก็ผิวเนียนมากดี รักแบรนด์นี้ ปังไปหมดวันนี้ใช้คำว่าปังได้เปลืองเพราะว่าแต่ละหยิบแต่ละอันที่หยิบมา ฉันจะพูดผิดทุกคลิปไม่ได้นะเอาจริงๆ เป็นอะไร ตัวกาเมรอนนี่คือปังทุกอันที่หยิบมาเพราะฉะนั้นฉันจะพูดคำว่าปังทั้งคลิปก็ได้เพราะทุกอย่างดีหมดที่หยิบมามันดีมากพอมา step ที่4 step สุดท้ายซึ่งก็แนะนำมากมากมากเหมือนกันนะคะก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะทุกคนการออกกำลังกายนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะจะช่วยให้ผิวของเราดูสุขภาพดีแถมสุขภาพของเราก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าออกหนักๆหรือแบบออกเป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะคะจริงๆก็ออกแบบ10นาที15นาทีให้แบบเหงื่อมันได้ออกให้เราได้เผาผลาญอะไรอย่างนี้บ้างแค่นั้นก็โอเคแล้ว
ออกเพื่อให้แบบว่าจะได้มีการขับของเสียในร่างกายออกทางเหงื่ออะไรเงี้ยผิวมันจะได้แบบว่ามีความกระจ่างใสแล้วก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นและสุขภาพภายในเราก็ดีด้วยการออกกำลังกายก็มีส่วนช่วยให้ผิวของเราดูดีขึ้นเหมือนกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่ง step ที่สำคัญเหมือนกันตัวไมค์เองอะไมค์ก็จะออกกำลังกายเป็นของคนนี้เขาจะมีเป็นแบบว่าเป็นตารางในแต่ละวันเลยนะว่าเราวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องออกอะไรอะไรอะไรแล้วก็จะมีวัน day off อะไรประมาณเนี้ยจะมีวันหยุดของเขาแล้วที่สำคัญก็คือออกกำลังกายแล้วอย่าลืมคุมอาหารนะทุกคนคุมอาหารนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายเดี๋ยว เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายไปแล้วแล้วไม่คุมอาหารน่ะ มันก็เท่ากับเป็นศูนย์น่ะ เหมือนแบบออกไปก็เท่านั้นออกไปก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นการคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ควบคู่กัน วันนี้ได้ทั้งเรื่องของผิวแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะเอาจริงๆ ก็ที่แนะนำมาทั้งหมด 4 step เอาเป็นว่ามันสำคัญมากๆ เรื่องของความผิวใสแนะนำเป็นพวกแบบเน้นวิตามินซีอ่ะมันจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าซื้อตามมาเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าผิวของเราแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน มันแบบถูกบางคนอาจจะคลิกกับตัวนี้บางคนอาจจะคลิกกับตัวนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ลองหาตัว skincare หรือผลิตภัณฑ์หรือคอลลาเจนอะไรก็ตามแต่ที่เหมาะกับร่างกายของเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าตัวไหนเหมาะมันก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง trick วันนี้นะคะก็เป็นอีก trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มายอยากจะมาแชร์ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มายได้แบบว่าผ่านมาจริงๆนะใช้จริง ๆ ได้กินจริง ๆ แล้วมันก็ดีจริง ๆนะคะ ทุกคนแค่4 step นี้ผิวเราก็ดูสวยสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน
จะได้มีคลิปต่อๆไปมาแนะนำนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำอีกแน่นอนเลย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ด้วยนะ